ซีรีส์ช่วงเนี้ยชื่อยาวมากเลย
จำไม่ได้เลยอ่ะ เกมเนี้ยจะเป็นเกมทายชื่อซีรีส์หรือว่าหนังจากชื่อย่อ อะไรคิดแต่เยอะอ่ะผม
ไปชื่อใหม่มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Daisuki
เจดราม่าพลัส
Plus พี่สาว
น้องสาวค่ะ ช่วงนี้นะคะในเพจก็มีแฟนเพจใหม่เข้ามามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบซีรีส์ญี่ปุ่นอยู่แล้ว หรือว่าคนที่แบบเป็นแฟนคลับซีรีส์เกาหลีจีนอะไรเงี้ย เออเขาก็เริ่มมีความสนใจซีรีส์ญี่ปุ่นเข้ามาด้วย แต่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่ตามซีรีส์ญี่ปุ่นมานานเป็นสิบปีแล้วเนี่ย จะสังเกตเห็นได้ว่าซีรีส์ช่วงเนี้ยชื่อยาวมากเลย
จริง
ยาวอะไรขนาดนี้
ยาวมาก อย่างคนที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นอ่ะจะแบบโอ้โหจำไม่ได้เลยใช่ไหม
เออเราก็จำไม่ได้นะ ถ้าเราไม่รู้
เออเออขนาดเรารู้อะยังจำไม่ค่อยได้เลยเหมือนกัน
เออ
เออแต่ว่าแบบถ้าใครแบบสังเกตมาแบบช่วงประมาณสิบปีที่แล้วอย่างเงี้ยถ้าตามซีรีส์ญี่ปุ่นมานานเนาะก็จะแบบชื่อซีรีส์มันจะสั้นๆใช่ปะอย่างเช่นแบบโกคูเซนอย่างเงี้ย
อืม เออ
เออ Liar Game Bloody Monday คือมันจะเป็นชื่อแบบที่สั้นแล้วก็จำง่าย
ใช่ อืม
แต่ทำไมช่วงนี้แบบยาวมากอะจำไม่ได้เลยอะ
ใช่ อย่างเช่นเรื่อง恋は続くよどこまでも愛してたって秘密はある
อืม
着飾る恋には理由があって白でも黒でもない世界でパンダは笑う私たちはどうかしているเออ
คือยาวมาก <laughs> เหมือนเหมือนกำลังพูดภาษาญี่ปุ่นอยู่ไม่ได้พูดชื่อหนัง
ใช่ งงมากจริงๆ
เออ
ยาวเหลือเกิน
เดี๋ยวนี้เวลาจะเรียกชื่อทีอ่ะก็เรียกแบบเป็นนักแสดงบ้างหรือว่าหรือชื่อตัวละครบ้างอย่างแบบหมอเทนโดอะไรแบบนี้ใช่ไหมหรือแบบเรื่องสุดานานะอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้แหละว่าเรื่องไหน
เออ เออ รู้เหรอว่าสุดานั้น <laughs> เยอะมากเลยนะ
<laughs> มีตั้งหลายเรื่อง
นั่นแหละวันนี้เราก็เลยจะมาไขข้อสงสัยกันนะคะว่าทำไมช่วงนี้ซีรีส์ญี่ปุ่นถึงชื่อยาวมากนะคะแล้วก็มันยาวจนต้องมันมีชื่อย่อใช่ไหม
อืม ใช่
ซึ่งเราก็ได้หาข้อมูลนะคะมาจากเว็บไซต์ญี่ปุ่น แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ด้วยเออ
อืมมาช่วยกันวิเคราะห์ด้วยว่าทำไมชื่อมันถึงยาวขนาดนี้
แล้วในช่วงท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมีเกมทายชื่อซีรีส์จากชื่อย่อด้วย
อืม
เออ ก็ดูให้จบนะคะ แล้วก็มาเล่นเกมด้วยกันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย
เลย ข้อแรกนะคะ ในเชิงภาษาศาสตร์เนี่ย ภาษาญี่ปุ่นมีคำที่น้อยมาก ทำให้คนที่ตั้งชื่อเนี่ย เขากลัวจะไปตั้งชื่อซ้ำกับชื่อเรื่องในอดีตถ้าเกิดเทียบกับภาษาไทยใช่ไหม
อืม
ที่แบบมีทั้งคำยืมจากบาลี สันสกฤต เขมร เออ มาแบบใช้ปะปนกันในชีวิตประจำวันจนแบบ เออ บางทีเราก็ไม่รู้เนอะ อันไหนคำไทยแท้ อันไหนคำยืมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เอออย่างภาษาไทยดอกไม้ก็ดูมีหลายคำใช่ไหมที่เราเอามาใช้แบบตั้งเป็นชื่อคนก็มีอย่างแบบบุษบาบุปผามาลาอะไรอย่างเงี้ย
คือเยอะมากจริงๆอ่ะ แต่พอเราลองไปถามเพื่อนคนญี่ปุ่นใช่ไหมว่า เออ นอกจากคำว่าฮานะที่แปลว่าดอกไม้อ่ะ
อืม
มีคำอื่นอีกไหมคือเพื่อนก็แบบเออนึกนานมาก
อืม นึกนานมาก
คือเขาก็บอกมาตัวหนึ่งก็คือคำว่ากะ ตัวคันจิตัวเนี้ย อ่านว่าคะ เค หรือว่าฮานะก็ได้เหมือนกัน อ่ะ สุดท้ายก็อ่านว่าฮานะเหมือนกัน
อืม เออ
เออ แต่แบบมันเหมือนเป็นคำแบบคันจิที่แบบใช้ในวรรณคดีหรืออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ สุดท้ายเพื่อนบอกว่าไม่มีนะคำแบบ ที่แปลว่าดอกไม้อย่างอื่นนอกจากฮานะอะดูอย่างเราอีกตั้งชื่อเรื่องได้แบบบุปผาราตรีอย่างเงี้ยแหวนดอกไม้อย่างเงี้ยอ่ะใช่ไหมมันก็แบบมีคำเยอะมากแต่ของญี่ปุ่นอะเช่นอะไรบ้างฮานะ
อ่า ฮานาคิมิฮานะโยริดังโงะ
อันนี้เป็นสำนวนฮานะโนจิฮาเระ
ทุกอย่างเป็นคำว่าฮานะหมดเลย
เออด้วยคันจิฮานะตัวนี้
ดังนั้นพอเป็นชื่อเรื่องใหม่ๆ มันก็เลยจะยาวขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปซ้ำกับในอดีตเหตุผลข้อที่สองก็คือซีรีส์หรือว่าหนังเนี่ยมักจะสร้างจากมังงะ
大好き。
light novel หรือว่านิยายออนไลน์ใช่ไหมถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีการเขียนบทขึ้นมาใหม่เพื่อสร้างเป็นซีรีส์ก็ตามแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าซีรีส์หรือว่าหนังเนี่ยมันจะสร้างจากมังงะหรือว่านิยาย ซึ่งบางทีเนี่ยแบบมังงะหรือว่านิยายออนไลน์เนี่ยมันจะตั้งชื่อยาวมาก พอเอามาสร้างเป็นหนังปุ๊บก็ต้องตั้งชื่อเดิมใช่ไหมมันก็เลยจะยาวเหมือนกันหมด
อ้าวแล้วทำไมเขาต้องตั้งยาวๆเดี๋ยวก็ตั้งสั้นๆดิ
ก็อย่างแบบพวกนิยายออนไลน์ใช่ไหมเวลามันอยู่บนอินเทอร์เน็ตอะถ้าแบบมันมีชื่อหัวข้อที่แบบอ่านแล้วแบบเข้าใจเข้าใจง่ายๆเลยอะ
อืม
คนก็จะคลิกเข้าไปกดอ่านถูกปะเพราะฉะนั้นการตั้งชื่อให้ยาวแล้วแบบได้ใจความที่แบบสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเออคนก็จะอยากเข้าไปอ่านมากขึ้นมันก็เลยต้องตั้งชื่อยาวๆเข้าไว้ดูอย่างชื่อ
เออ
YouTube ดิแบบก็ต้องตั้งชื่อยาวๆเข้าไว้ใช่ไหมแบบมีเนื้อหาที่สำคัญใส่เข้าไปให้เยอะที่สุดคนจะได้แบบคลิกเข้ามาดูให้มากที่สุดใช่ไหม
เออจริงถ้าแบบชื่อสั้นเกินไปก็จะแบบอืมอะไรแล้วก็แบบเลื่อนผ่านเลยอะ
อืม เออเออถ้าไม่สนใจจริงๆก็คงเลื่อนผ่านไปเลยอ่ะอย่างเช่นซีรีส์ที่สร้างจากนิยายออนไลน์แบบเรื่องใหม่ล่าสุดเลยวาตาชิโนะโอโตวะเรโตโกนิเนมุเตรุสามีตู้แช่แข็งอย่างอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างจากมังงะก็อานี่นิไอซาเรสกิเตะโคมาเตมัสพี่ชายรักหนูมากเกินไปแล้วหนูก็ลำบากนะคะ
อืม
อืม
คือเรียกได้ว่าแบบประธานกริยากรรมมาแบบครบผัน
เออฟังแบบ
verb ด้วย
ฟังทีเดียวก็คือแบบเออจับใจความได้เลยว่าเรื่องเกี่ยวกับแบบพี่ชายกับน้องสาวแน่นอนอะไรอย่างนี้เออ
เออ อ่ะแต่มีเรื่องที่ยาวกว่านั้นค่ะ ยาวแบบ
ถ้าจะยาวที่สุดเรามั้งเรื่องเนี้ย
เออห้าสิบเอ็ดพยางค์ใช่ไหม
เออ
ขออนุญาตอ่านนะคะจำไม่ได้จริงๆ学年ビリのギャルがいちねんで偏差値をよんじゅう上げて慶応大学に現役合格した話
พูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ยาวมาก
แปลว่าอะไรดีคะคุณอ่ะ
ไหน คำแปลก็แปลมาแล้วก็เลยขออ่านเพราะว่ายาวมากแปลว่าเรื่องราวของสาวมัธยมปลายสุดห่วยที่สอบผ่านเข้ามหาวิทยาลัย เค โอ ได้ภายในหนึ่งปีโดยได้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานมากกว่าสี่สิบคะแนนทำไมต้องแบบบอกค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ชอบ กลัวคนไม่รู้ กลัวไม่น่าสนใจพอ
เออคือเหมือนแบบเป็นเรื่องย่อแล้วแหละเออ
เออ สรุปเรื่องนี้นะคะก็ย่อสั้นๆว่าบิลิแกรุ
เออก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะเรื่องนี้
เออ ใช่โด่งดังมาก
大好き。
เหตุผลข้อที่สามค่ะ น่าจะเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยเนาะ
อืม
เออ ก็คือเพื่อดึงดูดผู้ชมนะคะ ให้มาดูหนังหรือซีรีส์เรื่องนี้ให้มากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะซีรีส์นะคะ จะต้องแบบทำให้เรตติ้งตอนที่หนึ่งเนี่ยแบบพุ่งสูงที่สุดเลย อยากให้คนดูต่อมากที่สุดเลย
อืม ใช่
คือถ้าเกิดอย่างซีรีส์สิบปีก่อนเนี่ย ก็จะเป็นชื่อสั้นๆเนอะอย่างที่เราบอกไปตอนต้นแล้ว
อืม
เช่น Code Blue Dragon Sakura Buzzer Beat Summer Note
อืม เดี๋ยวก็มีแต่หนังยาวพี่
อุ้ยตายละ
あらあら。
<laughs> พูดออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว
โอ้ยเป็นความรักของเขา อ่ะคือก็จะเห็นว่าชื่อมันสั้นจริงๆอ่ะ
อืม
เออ
อ่ะพอแบบยุคสมัยเปลี่ยนไปใช่ไหมในในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีสื่อบันเทิงต่างๆมากมายเลยการที่คนจะแบบมาสนใจของเขาได้อะเขาก็ต้องทำให้ทุกอย่างน่าสนใจมากที่สุดใช่ไหมโดยเฉพาะการตั้งชื่อเรื่องเนี่ยถ้าแบบชื่อเรื่องมันน่าสนใจยาวพอที่จะแบบอ่านแล้วจับใจความได้อะเขาก็จะแบบมาสนใจก็เลยเป็นเหตุผลหลักเลยที่แบบทำให้ชื่อเรื่องสมัยนี้ต้องยาวมากคือถ้าชื่อเรื่องมันสั้นเกินไปจนแบบจับใจความไม่ได้อะคนก็อาจจะแบบเอออย่าเพิ่งดูละกันเดี๋ยวไว้ค่อยดูแบบรอรอคนดูเยอะๆแล้วแบบดูกระแสตอบรับอะไรอีกทีนึงก็มันก็มีคนแบบนี้เหมือนกันไงเออเพราะฉะนั้นการตั้งชื่อเรื่องให้แบบกระชับได้ใจความสำคัญแบบทั้งหมดเหมือนกับเป็นเรื่องย่อเลยก็ได้อะคนก็จะแบบมาดูตอนที่หนึ่งละจากที่ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่ามันจะมีแนวโน้มที่แบบว่าถ้าคนดูตอนที่หนึ่งแล้วอะคนจะดูตอนที่สองไปจนถึงจนจบเรื่องได้อืมโดยใช้เวลาแบบสองเดือนครึ่ง
อืม เออ อืม ใช่ซีรีส์ญี่ปุ่นมันสั้นเนาะแบบเออสองเดือนครึ่งก็จบแล้ว
อืม ใช่
ชื่อหนังที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจอะเออ
อืม
อย่างเช่นเรื่องคิมิโนะซุยโซทาเบไตอยากกินตับอ่อนของเธอ
เออแบบเอ๊ะกินตับคืออะไรอย่างงี้
เออคืออะไรใช่ไหมน่าสน
เออก็อยากดูละ
น่าแบบเออน่าสนใจอยากดูแล้ว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งชอตโตอิมาคาระชิโงโตะยาเมเตคุรุ
รอเดี๋ยวนะขอไปลาออกจากงานก่อน
อืม
แบบเอ๊ะอะไรทำไมจะต้องแบบไปลาออกอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่มันก็พอจะรู้ได้ว่าเออมันจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานจนแบบอยากลาออกแบบสะท้อนสังคมหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมเออมันยังพ่อตีความได้แล้วก็แบบอุ๊ยทำไมต้องแบบเดี๋ยวนะอะไรเงี้ย
อืม ใช อืมอ่าหรือว่าอย่างการตั้งชื่อเรื่องที่เป็นแบบชื่อตัวละครอ่ะก็ทำให้รู้สึกน่าสนใจมากขึ้นอย่างเช่นฮันซาบะนาโอกิหรืออย่างเรื่อง Doctor X เนี่ยจริงๆมันชื่อเต็มว่า Doctor X เคไกไดมอนมิจิโกะก็คือมันมีชื่อไดมอนมิจิโกะอยู่ก็คือเป็นชื่อตัวละครใช่ไหมหรืออย่างอีกเรื่องหนึ่งก็วาตาชิโนะคาเซฟุนางิซาซังเออก็แบบมีชื่อตัวละครอยู่ก็ทำให้รู้สึกน่าสนใจมากขึ้นว่าเอ้ยไอคนนี้มันเป็นใครทำอะไรหรือเปล่า
เออแบบบอกชื่อตัวเอกมาเลยอะ
ใช่
คือถ้าเกิดเทียบกับเรื่องที่ชื่อสั้นเกินไปอะอย่างเช่นนิจิอิโร่คารุเตะหรือว่าชิเตรุไวฟุอะไรใช่ไหมเออมันก็รู้สึกแบบไม่น่าดึงดูดพอ
อืม อืม มันจะแบบฟังแล้วแบบเอ๊ะเกี่ยวกับอะไร
เออแล้วมันยังไงอย่างเงี้ยต้องดูตอนที่หนึ่งก่อนเท่านั้นถึงจะรู้เลยอะไรเงี้ย่แต่ก็ใช่ว่าเรื่องพวกเนี้ยจะแบบไม่ได้น่าสนใจน่าเบื่ออะไรขนาดนั้นนะบางเรื่องได้รางวัลก็มีเนาะคือมันก็ไม่ได้ดึงดูดเท่ากับชื่อเรื่องที่มันยาวอย่างที่เรากล่าวมาข้างต้นแต่ว่าสังเกตไหมว่าอย่างอาซาโดระหรือที่แปลว่าละครตอนเช้าหรือว่าละครไทกะละครพีเรียดอะไรอย่างเงี้ยของช่อง
อะไร ใช อืม อืม
เอ็น เอช เค อ่ะเขาจะนิยมชื่อสั้นๆกันเช่นอะไรบ้างคะ
แบบอามาจา
เยรุคิรินกาคุรุ
ก็คือชื่อสั้นมากเลยแต่คนก็ยังดูกันแบบเยอะมาก
คือจริงๆอ่ะในเว็บญี่ปุ่นอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นธรรมเนียมของช่อง เอ็น เอช เค อยู่แล้วเขาจะตั้งชื่อสั้นๆอย่างเงี้ยแหละแล้วแบบคนมันก็ดูกันมาแบบหลายสิบปียี่สิบปีห้าสิบปีอ่ะเออคุณลุงคุณป้าเนาะเกิดวันหนึ่งเขาตั้งชื่อยาวๆขึ้นมาคิดดูดิมันจะแบบ
อืม เขาจำชื่อไม่ได้
น่าดูไหม เออเออคนแก่จำชื่อไม่ได้จริงๆอ่ะถ้าเกิดชื่อเรื่องอามาจังเงี้ยเอาให้มันยาวเอาไงดี
<laughs> เออ อาอามาจังก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดอิวาเตะที่มีอาชีพอามาจังคือเป็นนักงมหอย
นักงมหอย เม่น
นักงมหอยเม่นในทะเล เออ
เออ ถ้าเกิดจะชื่อเรื่องยาวๆ อามาจังสาวน้อยนักงมหอยเม่นแห่งคาบสมุทรซันริคุในจังหวัดอิวาเตะ
<laughs> ก็ยาวดีแต่ว่าแต่ก็ไม่รู้จะบอกไปทำไม
เออจำไม่ได้สุดท้ายคนก็เรียกอามาจัง
สรุปก็คือการตั้งชื่อยาวเนี่ยก็คือเพื่อดึงดูดความสนใจให้ผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูละครเรื่องนี้ดูหนังเรื่องนี้ให้มากที่สุดตั้งแต่ชื่อเรื่องเลย เหตุผลข้อสุดท้ายข้อสี่ก็คืออิทธิพลของโลกโซเชียลจากเหตุผลข้อที่สองกับข้อสามรวมกันเนี่ยก็คือเพื่อดึงความสนใจให้กับผู้ชมใช่ไหม
大好き。
อืม
แต่การที่เราจะแบบมาเรียกชื่อยาวๆตลอดอ่ะมันก็ไม่ไหวใช่ปะ
เออ โอ้ตายแน่เจออีบิลิแกลือเข้าไปอ่ะ
ไอเออแบบเค โอ ไดกัคุมาตรฐานสี่สิบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคือถ้าเราแบบเราจะชวนเพื่อนไปดูหนังเรื่องเนี้ยเราคงพูดไม่ไหวปะคือยาวขนาดเนี้ยแล้วอย่างแบบแบบในโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยใน
อืม
ไอ จี ใน Twitter อย่างเงี้ยจำกัดตัวอักษรอีกใช่ไหม
เออ
เออถ้าแบบไปเขียนชื่อเรื่องยาวขนาดนั้นอะเนื้อหาที่เราอยากจะพิมพ์ต่ออะมันก็แบบไม่พอละก็เลยต้องมีการตั้งชื่อย่อขึ้นใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่า ยาคุโช
ที่แปลว่าชื่อย่ออ่ะแล้วสังเกตไหมว่าการตั้งชื่อย่อของเขาเนี่ยจะตั้งเป็นสี่ตัวอักษรเท่านั้น
อืมจริงทำไมเนาะ
เออทำไมอันนี้ก็ไปหามาเหมือนกันค่ะ
อืม
คือเขาบอกว่าถ้าเป็นสามตัวอักษรอ่ะมันจะน้อยเกินไปแล้วแบบไม่ได้ใจความที่สมบูรณ์ของเรื่องนั้นอ่ะเออย่อจนแบบไม่รู้เรื่องอ่ะสามตัวอักษรไม่พอแล้วคือถ้าเกิดเป็นห้าตัวอักษรอ่ะมันก็จะจัดวางองค์ประกอบได้ไม่ดีมันยาวเกินไปแล้วก็แบบเกินอ่ะมันเกินเกินรู้สึกไม่ดีเลยรู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้นะเออเพราะฉะนั้นสี่ตัวอักษรเนี่ยคือเป็นอะไรที่
เออ เออ อืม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  ลงตัว
เหมาะสมที่สุดจังหวะการอ่านก็แบบตึ๊ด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 
ตึ๊ดตึ๊ด
อ่ะจังหวะดีเขาก็เลยนิยมที่เป็นสี่ตัวอักษรกันเช่นเรื่องฮานาคิมิ
อ่ะ อ่า
โคอิซุสึริโคคัตสึนั่นแหละประมาณนั้นเหตุผลก็มีแค่นั้นแหละค่ะ
大好き。
อ่ะแล้วก็ทราบเหตุผลกันไปแล้วเนอะว่าทำไมชื่อเรื่องญี่ปุ่นถึงยาวกันขนาดนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่าก็คือเกมเนี้ยจะเป็นเกมทายชื่อซีรีส์หรือว่าหนังจากชื่อย่อ
อืม
โดยที่เราอ่ะให้ทีมงานอ่ะเตรียมไว้ให้แล้ว
เรามีทีมงานด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> เออเอาเหอะ
ก็คือเรียกเพื่อนมาช่วยแหละค่ะ
ก็คือเราจะเราจะเตรียมชื่อย่อของละครไว้อยู่สิบเรื่อง
เออ
แล้วเราก็จะจับฉลากกันแล้วก็ให้สลับกันทายใครได้คะแนนมากกว่าก็ชนะไป
ตายแน่เลยไม่ได้เตรียมตัว
เออคือแบบจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะช่วงหลังๆเนี้ยถ้าละครแบบเก่าก็อาจจะพอได้แต่ละครใหม่ๆคือไม่ค่อยได้แล้วนะ
มามาดูกันเริ่มเลย
ใครเริ่มก่อนอันนี้คือฉลากนะ
大好き。
ฉันเริ่มก่อน
อ่ะนี่ฉลาก
เอ้ยหนึ่งสองสาม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ล้นมากเลยจ้า
หุยง่ายอ่ะ
คิมิซุยเมื่อกี้เพิ่งพูด
ง่ายอันนี้ง่าย
คิมิโนะซุยโซโอทาเบไต
เออ
เอ้ยตับอ่อนเธอนั้นขอฉันเธอนะฉันว่าชื่อไทยยาวกว่าอีก
เออ
<laughs> ต่อไปค่ะตาคุณพี่ค่ะ
โอ้ยจะได้ไหมอ่ะ
เอ้ย
อันนี้ละกัน เอาเรื่องอะไรอ่ะ
อะไรอะไรไหน โอเหรอหรือศูนย์
อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละ
อะไร
ศูนย์เลขศูนย์
ศูนย์คิสึ
คือศูนย์คิสึ
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ปะเลจิ ชื่ออะไรอ่ะ
อ่ารู้ละ
อะไรนะ อะไรคิดเตโยะอ่ะเลจิเลจิเลจิ
ไม่ใช่มีก่อนเลจิ
อะไรอ่ะ
โกะ
โกเซนเลจิเออใช่โกเซนเลจิ
อ้า จูบจูบ
โกเซนเลจิคิสุนิชิเตโย
คิสุชินิคิเตโยะนี่ผิดนะคะได้ศูนย์คะแนนไปค่ะ
<laughs> โอ้ยใครจะไปจำได้เนี่ย
ต่อไป ผิดฉันได้หนึ่ง ตาฉัน ถือเองจับเอง
อ่ะจับถือให้ถือให้
นักเลงพอ
เฮ้ยทำไมได้แต่เรื่องง่ายๆอ่ะ
อะไรอะ โบคุอาสึ อะไรวะ โบคุ อะไรอ่ะ
บคุวะ ใบให้
โบคุวะ อาสุโนโกฮังไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
<laughs> เรื่องเรื่องโซตะกับนานะ
หูไอไอวิวเดทยูทูมอโร่อะไรนะ
ไม่ใช่
แปลชื่อไทยมา
ผม ผมจะเดทกับเธอคนเมื่อวาน
ก็นั่นแหละ I will date you อะไรนะโบคุ
เออ
โบคุ
โบคุวะอาสุ คิโนโนะคิมินิเดโตะซุรุ
โอ้
ใช่ปะใช่ปะ
จำไม่ได้
เธอได้ศูนย์คะแนนไปเลย
อ่ะหนึ่งต่อศูนย์อยู่ดีอ่ะฉันก็ยังนำอยู่อ่ะต่อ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 
เฮ้ยทำไมมันยากอะมันยากมากเลยนะเนี่ยทุกคนเล่นกันได้ไหมเนี่ย
ฉันอุตส่าห์เขียนสั้นๆนะ โหอะไรอ่ะ
คอยสุสุอันนี้ง่ายละอันนี้ง่ายละ
อ่ะตอบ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 
คอยวะสุสุคุโยโดโคมาเดโม อ่าเย่
หนึ่งต่อหนึ่ง ต่อมาค่ะ
โอ้ยง่ายอ่ะ
โคยอาตะ โคโนะโคยอาตาตาเมมัสกะ
อ่า
นี่ เท่าไหร่แล้วนะ สองต่อหนึ่งเอ๊ะเท่าไหร่เนี่ยลืม
เออสองต่อหนึ่งสองต่อหนึ่ง
อ่ะ โหง่ายอ่ะ
ฮานาดัง
ฮานาดังอ่ะ
ฮานะโยริดังโง
สั้น ต่อค่ะต่อ
ฮานะฮาเระโอ้อันนี้ก็ง่าย
ฮานะฮาเระ ฮานะฮาจิฮาเระ
ผิด
ฮานาโนจิฮาเระฮานาโนจิฮาเระ เออเกือบแล้ว
ได้เหรอตอบผิดไปแล้วอ่ะ
ได้
อ่ะได้ก็ได้ได้ก็ได้
เปลี่ยนทันภายในสามวิ
ไม่น่ารีบพูดเลย
เออ
ดาเมโคยเอ้ยไม่ได้รู้เรื่องเนี้ยดาเมะนะวาตาชิ
เออ
อะไรโคย
เออ ใกล้แล้ว
โคยอะไรอ่ะโคยโอชิตะ
ดาเมนะวาตาชินิ
อ้าวโคยชิเตคุดาไซผิด
โคอิชิเตะคุดาไซ ผิดค่ะ ต่อมาค่ะ
อันสุดท้ายแล้วปะ
ยังยังเหลือของเธออีกหนึ่งฮ่าอุ้ยอันนี้ง่ายชัวร์วาตาโด
ยัง โอ้ยง่ายอ่ะ
วาตาชิตาจิวะโดกะชิเตรุถูก <laughs> อ่ะเธอ
อันสุดท้าย
เอาละค่ะ
นิเกฮาจิ
ถ้าเธอตอบไม่ถูกเนี่ยจะตีให้
อะไรอ่ะนิเกรุวะฮาจิดากะยาคุนิฮัตสึ
ถูกต้องนะคะ
เย้
สรุปไหนนับคะแนนสิหนึ่งสองสามสี่
ไหนนับคะแนน สรุปได้สามข้อ
สี่ต่อสามค่ะ มงลงชนะไปนะคะ
หุยอะไรอ่ะ
ดวงดีที่ได้แต่อันง่ายๆ
จริง
โอ้ก็
เอาทุกคนตอบกันได้บ้างไหมคนตอบได้เต็มสิบแบบเยอะกว่าพวกเราหรือเปล่า
ฉันว่าก็น่าจะเยอะกว่าแหละ
นั่นสิช่วงนี้ความจำไม่ค่อยดีด้วย
เออก็แต่ก็ชื่อเรื่องมันก็ยาวจริงๆอะย่อมาก็แบบเหมือนจะช่วย
อืม
แต่ก็นึกชื่อเรื่องเต็มๆไม่ออกอยู่ดี
ก็บอกว่าวันนี้ทุกคนจะไขข้อสงสัยได้แล้วเนอะว่าทำไมซีรีส์ญี่ปุ่นถึงชื่อยาวจะต้องมีชื่อย่อแล้วก็ต้องมีชื่อย่อที่เป็นสี่ตัวอักษรด้วย
ก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยหรือคำถามต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับละครญี่ปุ่น ซีรีส์ญี่ปุ่น หนังญี่ปุ่นต่างๆนานานะคะ ก็สามารถฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อาจจะหาข้อมูลแล้วก็มาให้คำตอบแชร์กันได้เนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย เจ็บคอเลย <laughs> ชื่อยาวเหลือเกิน
大好き。